Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดไหนใครงงเงอยู่ไหมไหนใครงงงอยู่ไหมเริ่มวันด้วยความสดใสมามาเจอเอกันหน่อยเริ่มทักทายด้วย Peekaboo one and two and peekaboo Pika Pika Peekaboo นี่ไงยิ้มเลยละสิ Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo พี่สกายครับ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo พี่พลอยค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo พี่ข้าวค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo น้องกระเทค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo น้องเฟรย่าค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaboo น้องทามค่ะ
นอกจากจะได้มาจ๊ะเอ๋กับพวกเราทุกคนแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยมีอะไรเด็ดๆให้ติดตามมันอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่ละสัปดาห์เราก็จะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
อาทิตย์นี้พี่พลอยขอนะคะ
โอเคแล้วผมก็ขอเหมือนกันครับโอเค
ไปมาเฮ้หนึ่งสอง
สามอุ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะอุ้ยหายไปไหน
รู้ไว้ใช่ว่า ต้นอะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนครับ
เม็กซิโกค่ะ
ต้นมันอยู่มานานหรือยังครับ
หมื่นปีที่แล้ว
ต้นมันแข็งแรงมากไหมครับ
แข็งแรงมากค่ะถ้าเกิดว่าได้น้ำและปุ๋ยที่ดี
ต้นมันสูงมากไหมครับ
สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร
ยี่สิบ เมตรสูงเท่าไหร่เหรอครับ
ตึกเจ็ดชั้นน่ะ
ทำไมพี่พลอยเก่งจังครับเนี่ยเชื่อได้ไหมครับ
เชื่อได้สิคะพี่พลอยอ่านมาเยอะค่ะถ้าน้องๆอยากตอบได้แม่นยำเหมือนพี่พลอยเนี่ยก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ
พิกาบูปุจฉา
ปุจฉาเรเชลสติงเรย์
ปลากระเบนกินอาหารยังไง
เคี้ยว หรือว่าบด
Pika Pika Peekaboo
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนาสติงเรย์หรือปลากระเบน
กินอาหารด้วยวิธี
บด เพราะมันชอบกินอาหารที่มีเปลือก
การบดจะละเอียดกว่าการเคี้ยวนั่นเอง
PeeKaboo Can Do
PeeKaboo Can Do วันนี้ พี่พลอยครับ วันนี้พี่พลอยจะทำเมนูอะไรให้พวกเรากินกันเหรอครับ
วันนี้พี่พลอยขอนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ถังหูลู่มะเขือเทศราชินี
มะเขือเทศราชินีเป็นไงเหรอคะพี่พลอย
มะเขือเทศราชินีก็คือ นี่เลยค่ะ
โห อันนี้ผมรู้จักครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไปกินส้มตำมาแล้วมันเป็นมะเขือเทศเดียวกันที่ใส่ในส้มตำใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วถูกต้องแล้วค่ะ มะเขือเทศราชินีที่พลอยเอามาวันนี้นะคะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์บีจินค่ะ
จีนเหรอครับ
import มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
โอ้ญี่ปุ่นนะครับ
รับรองว่าหวานเหมือนสตรอเบอรี่แน่นอน
แล้ว ถังหูลู่เป็นยังไงเหรอครับ
ถังหูลู่นะคะก็คือผลไม้ที่เสียบไม้แล้วก็เคลือบน้ำตาลค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน
ฮะผมเคยกินครับ แต่ว่าผมเคยกินแต่สตรอเบอรี่อะครับ
อืมแต่วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นมะเขือเทศกันค่ะ
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแบบสุด
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ
ๆ ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเอามะเขือเทศที่เราเตรียมไว้มาเสียบไม้ค่ะ หน้าที่นี้พี่พลอยขอให้ดันเต้เป็นคนทำนะ โอเคไหม
ได้ครับ
ก็แต่ละไม้เนี่ยจะเสียบไว้ประมาณ สามถึงสี่ ลูกนะคะ
สามถึงสี่ลูกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่พลอยก็จะมาเตรียมน้ำตาลเคลือบค่ะพี่พลอยเตรียมน้ำแล้วก็น้ำตาลไว้แล้วนะคะ
เออ
จะมาผสมรวมกันค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ แต่ว่าข้อสำคัญนะคะ ห้ามคนห้ามเคี่ยวเด็ดขาด เพราะว่าการคนหรือเคี่ยวเนี่ยจะทำให้น้ำตาลขุ่นค่ะ และน้ำกับน้ำตาลนะคะ ก็จะทำปฏิกิริยากันทำให้ไม่เคลือบตัวผลไม้ หรือว่าตัวมะเขือเทศที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จสองไม้แล้วครับ
โอ้โหสองไม้มันน้อยเกินไปอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมร่ายมนต์นะครับ
โอเค
ให้มานะครับ
อ่ะ
พี่ฝากชื่อให้ผมนะครับ
อ่ะ โอเคได้เลยค่ะ
พีคาพีคาบู
อู้ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะหูอ่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเอาน้ำตาลมาเคลือบนะคะ
ครับ
นี่แล้วก็
ขอครับได้ไหมครับ
ลง ได้เลย เดี๋ยวพี่พลอยจับไว้ให้นะ อ่ะ มาเอาช้อนมาเคลือบน้ำตาลได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
ผมไม่ได้นะผมไม่เคยทำ
พี่พลอยขอจอง
อยู่ไหมใน
สี่ไม้ได้ไหมคะ
ได้เลิศเลย ถ้างั้นผมจองที่เหลือ
โอเค เรียบร้อย
ครับ
พี่พลอยจะบอกเคล็ดลับอะไรให้รู้ไหม
เหรอครับ
ถ้าอยากให้น้ำตาลเกาะตัวได้ดีเนี่ย เราต้องเอาไปจุ่มในน้ำเย็นค่ะ
อุ้ย
จึง จุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเนี่ยเราก็รอให้น้ำตาลเซ็ตตัวค่ะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เย้ แล้วอันนี้เสร็จแล้ว
วู้ อร่อยมากครับ
หวานไหม
หวานและอร่อยมากเลยครับอยากกินอีกเลยครับ
อร่อยขนาดนี้วัตถุดิบก็หาง่ายด้วยนะคะน้องๆเนี่ยลองไปทำตามกันได้เลยค่ะ
พิกาบูปุจฉา
ปุจฉา
ชากาลาก้า
อาหารประจำชาติอะไร
ระวังอินเดียเน่ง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 
หรือแอฟริกาใต้
พีคาพีคาพีคาบู
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนา
ชากาลาก้า
เป็นอาหารประจำชาติ
แอฟริกาใต้
เป็นเมนูเผ็ดร้อนใส่แครอทหัวหอมถั่ว
และ มะเขือเทศ
มอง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 
สา ธุ
PeeKaboo News
PeeKabooJunior News ข่าวชิวๆเล่าเพลินๆมาแล้วค่ะ เฮ้ยอันนี้เสียงอะไรนะคะ หืมเสียงเหมือนนกหวีดขนาดนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากน้องโลมาทุกคนรู้ไหมคะว่าปกติเนี่ยโลมาใช้เสียงในการทำอะไรบ้างมันก็ใช้คุยกันใช้หา location แล้วก็ใช้หลบหนีศัตรูด้วยค่ะ การหา location มันทำยังไงน่ะหรอมันก็ทำเสียงรัวๆคล้ายๆเดาะลิ้นแล้วก็รอฟังเสียงสะท้อนมาค่ะซึ่งเสียงสะท้อนนี้นะคะจะทำให้มันรู้ทั้งตำแหน่งและระยะทางของวัตถุ ฉลาดจริงๆค่ะแต่ตอนนี้นะคะโลมาจำเป็นต้องเริ่มเรียนรู้วิธีการตะโกนได้แล้วเพราะเสียงที่มนุษย์ไปรบกวนมันนะคะทำให้มันสื่อสารแบบปกติวิสัยไม่ได้อีกต่อไปบางตัวเนี่ยไม่สบายบางตัวว่ายชนเรือเลยบางตัวก็ถึงกับเกยตื้นมาน่าสงสารจริงๆนะคะลองไปฟังรายละเอียดกันดูค่ะเมื่อเร็วๆนี้นะคะนักชีววิทยาทางทะเลได้ศึกษาผลกระทบของกิจกรรมของมนุษย์ต่อรูปแบบการใช้ชีวิตของโลมาถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือศึกษาว่าการที่คนไปทำเสียงดังในมหาสมุทรเนี่ยมีผลไปรบกวนอะไรน้องๆโลมาในน้ำหรือเปล่าเขาทำงานวิจัยกันเป็นทีมจากหลายสถาบันหลากหลายประเทศเลยค่ะได้แก่มหาวิทยาลัยบริสตอลศูนย์วิจัยโลมาฟลอริดามหาวิทยาลัยเซราคิวส์สถาบันสมุทรศาสตร์วูดส์โฮลมหาวิทยาลัยอาร์ฮุสและมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูส์ค่ะ สรุปออกมาเป็นผลวิจัยนะคะลงตีพิมพ์ในวารสาร Current Biology นะคะว่ามลภาวะทางเสียงที่มนุษย์ก่อขึ้นเช่นเสียงเครื่องยนต์ของเรือการก่อสร้างใต้น้ำเหมืองใต้น้ำการขุดเจาะน้ำมันคลื่นเสียงโซน่าจากเรือดำน้ำที่ใช้สำหรับจับวัตถุใต้น้ำของทางการทหารเนี่ยมีผลทำให้โลมาสื่อสารกันยากค่ะถ้าเป็นคนเนี่ยก็คือหูอื้อคุยกันไม่รู้เรื่องต้องตะโกนคุยกันแถมยังทำให้น้องโลมานะคะว่ายน้ำแบบงงๆว่ายชนกับเรือมากขึ้นด้วยที่สำคัญค่ะคือมันทำให้น้องโลมานอนไม่หลับค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต่อจากนี้เนี่ยเพื่อลดผลกระทบเหล่านี้มนุษย์จะต้องหาทางลดเสียงใต้มหาสมุทรลงค่ะหรือไม่ก็ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจส่งผลกระทบต่อสัตว์ใต้น้ำได้ เราเป็นสัตว์โลกด้วยกันนะคะ จะต้องดูแลซึ่งกันและกันค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดเรื่องโลมานอนไม่หลับ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าเวลานอนเนี่ยโลมาหลับตาข้างเดียวค่ะ และเวลานอนนะคะ สมองน้องก็จะปิดทำการทีละครึ่งด้วย พอตาขวาปิด สมองซีกซ้ายก็จะปิดทำการ พอตาซ้ายเปิด สมองซีกขวาก็จะยังเปิดทำการสลับไปมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้เหลือสติอยู่ตลอดเวลาในการควบคุมการหายใจ และระวังภัยเหมือนมีแบบระบบสัญญาณเตือนภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นั่นแปลว่าไม่แปลกเลยนะคะ ที่น้องเนี่ยจะสามารถว่ายน้ำไปด้วย แล้วก็หลับฟุ้ยไปด้วยพร้อมๆกันได้ น่ารักขนาดนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลเขาไม่ไปทำร้ายเขา ไม่ว่าจะทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะสำหรับ PeeKaboo Junior News วันนี้ไปก่อนนะคะ เข้ารายงานค่ะ บ๊ายบาย
PeeKabooJunior วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะแต่น้องๆสามารถตามดูย้อนหลังได้ที่
โอ้ Bugaboo dot T V ครับ
และสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของพวกเรานะคะ ทั้ง YouTube และ Facebook ได้ที่ PeeKabooJunior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดค่ะ
อ๋อแล้วผมก็เพิ่งนึกได้นะครับ มี TikTok ด้วยครับ ชื่อว่า Peekaboo underscore jr จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
Peekaboo underscore เจ อาร์จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดถูกต้องมาก ๆ เลยค่ะอย่าลืม
ครับ
subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์ เจ็ดโมงครึ่งทางช่อง 7HD แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พีคาบูฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด พีคาพีคาพีคาบู พีคาพีคาพีคาบู พีคาพีคาพีคาบูฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
PeeKabooJunior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด